สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับผมพบกับ Channel Artornative กับเกม One Piece Bounty Rush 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 นะครับผมมีเสียงสะท้อนด้วยนะครับทำเองครับ <laughs> นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆสาวกชาวเกม One Piece กันด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับ ID หลักของผมนะครับ OP Bad Boy นั่นเองนะครับผม ก็มีน้องท่านหนึ่งนะครับมาได้ทำการคอมเมนต์นะครับบอกพี่รีวิวตัวละครตัวหนึ่งให้ผมดูหน่อยนะครับ ผมก็จัดให้เลยฮะจัดให้ทันทีตามคำขอของน้องท่านนั้นนะครับผมเป็นตัวละครนี้ครับผมปึ้งนี่ฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันหน่อยนะครับ ว่าผมมีตัวละครนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวออกตัวก่อนนะครับ ตัวละครนี้นะครับก็คือคีเนมอนนั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครที่ผมเล่นไม่ค่อยถนัดนะ นะฮะเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นมันเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ผม ถนัด ใส่เหรียญแบบนี้นะครับ <laughs> ก็คือเป็นเหรียญสายหมัดนะครับผม ยังไม่อันนี้คือยังไม่ได้เข้าไปเล่นนะก็คือแบบว่าพอมันเลเวล100มันเพิ่งเลเวล100ครับแล้ว ผมก็เอามารีวิวเลยนะครับผม skill แรกของเขานะครับเป็น skill วิชาเพลิงจิ้งจอกเฉือนเพลิงนั่นเองนะครับผมเป็นท่าเคาน์เตอร์นะครับท่านี้เป็นท่าเคาน์เตอร์นะครับถ้าโดนนะครับ ก็ ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็มีผลซัดปิวด้วยนะครับผมถือว่าโหดนะครับท่านี้ถือว่าโหดมากเป็นท่าสำคัญนะครับของคินเนมอนนะครับเพราะคินเนมอนเป็นสายโล่นะครับเป็นสายโล่คล้ายๆอุรุตนะครับแล้วก็มีท่าเคาน์เตอร์แล้วก็กระเด็นได้แต่ท่านี้มีข้อเสียครับเพื่อนๆครับข้อเสียของเขาก็คือ มันจะเป็นการตี2จังหวะก็คือพอมันจะปล่อยไฟออกมาเป็นวงแหวนก่อนถูกไหมฮะแล้วก็ดันศัตรูไปข้างหน้าถ้าศัตรูสามารถ dodge ได้นั่นคือจบเหมือนกัน <laughs> นั่นคือมันสามารถเข้าถึงตัวเราได้เลยนะครับคือซึ่งผมเข้าไปเล่นส่วนใหญ่ศัตรูจะ dodge ได้นั่นเองครับ นะพลังป้องกันลด 20% อะไรเงี้ยครับก็จะมีเอฟเฟกต์ของเขานะครับ เอาละครับท่านี้ ประกายแสงต้นหลิว ประกายแสงต้นหลิวเพลิงนะโอ้โหเนี่ยตกภาษาไทยเปล่าวะ เป็น skill ที่ ดาบนะครับก็จะเคลือบไฟนะครับแล้วก็ฟันไปข้างหน้านั่นเองนะครับก็จะเกิดผลซัดปิวด้วยนะครับแล้วก็เกิดอาการติดไฟนะครับผมติดไฟก็คือ8วินาทีเองนะครับ นะแต่คิเนมอนนั้นนะครับมีคุณสมบัตินะครับก็คือถ้าตีศัตรูที่ติดไฟนะครับเดี๋ยวผมอ่านนิดนึงนะ ความเสียหายได้ นะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 20% เมื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ในฐานะติดไฟคือถ้าศัตรูติดไฟคิเนมอนตีแรงขึ้น 20% นะครับผมถึงใส่ Attack นะครับ จะเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยยืนเฝ้าธงแล้วกันนะครับ นะฮะส่วนเหรียญที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นเหรียญของสายหมัดเลยนะครับผมพลังโจมตี <laughs> ซึ่ง น้องที่เขาให้ผมรีวิวนะครับเขาได้ถามว่าควรจะใส่เป็นเหรียญอะไรนะครับคินเนมอนควรจะเหรียญถึกดีไหมหรือว่าเหรียญโจมตีดีนะครับอันนี้ผมขอแนะนำส่วนตัวนะครับว่า เรา ถนัดแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะคือไม่มีอะไรตายตัวจริงสำหรับคินเนมอนนะครับคือคินเนมอนทำให้ถึกได้นะ ทำให้ถึกได้แต่ว่ามันจะอารมณ์คล้ายๆหนวดดำ นะครับหนวดดำเนี่ยมันไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะมันไม่เหมือนคาตาคุริไม่เหมือนกัปตันคิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมกำลังคิดว่าคินเนมอน ในยุคนี้เล่นยากขึ้นเพราะว่ามีคิดด้วยเล่นยากนะครับเล่นยาก และคินเนมอนเป็นตัวละครที่เลือดไม่เยอะนะครับเป็นตัวละครที่เลือดไม่เยอะควรใส่เลือดให้เขาเข้าไปนะครับถ้าเราจะเอา defense ก็ไม่ต้องใส่ attack นะครับใส่เป็น defense แทนนะครับ ใส่เป็น defense กับเลือดแทนนะครับแต่ว่า <coughs> เขามีเอฟเฟกต์การโจมตีที่แรงอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ boost หนึ่งไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าผมอัพจะเต็มแล้วนะครับขาดแค่นี้นั่นเองเหรียญไอหัวกะโหลกผมไม่พอนะครับ ผมจะมาลงกับก็อตอุซบนะครับกับค่า sup ก็คือ138และ3 attack นะครับ attacker กลุ่มฟังแกนไลน์นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันใน rank เลยนะครับผม ขึ้นไปครับ โอ้เจอลูฟี่ครับเพื่อน มาดูนะครับว่ากินมอนจะรับมือได้หรือเปล่าชุบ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  เจอรอเจอรอ เอ้ยยึดไปดิ ฮึบ ชุบชุบชุบเราเติมเกตกันเราเติมเกต เดี๋ยวเราจะกันข้างบนนะครับผม ปังโอ้หมื่นกว่าสุดยอดเถื่อนมาก เถื่อนมากเถื่อนมาก ประกายต้นหลิวเพลิงนี่หมื่นกว่าครับผม <coughs> จัดไปฮะ ข้างล่างโดนครับข้างล่างโดน อยู่ในธงไว้ก่อนนะอยู่ในธงไว้ก่อน เออโยกโยกเดินเล่นเดินเล่นอู้ข้างล่างเป็นข้างบนเป็นของเราฮะไม่มีใครขึ้นมาครับผม <coughs> เดินเล่นเดินเล่น สเต็ปของคิเนมอนก็เดินแบบนี้นะครับ <coughs> เดินแบบนี้พอ ชุบ ชุบชุบชุบ ชุบชุบชุบ ชุบชุบชุบนี่เป็นไง ชุบชุบชุบ ชุบชุบชุบ โอ้โหชุบไปเพลินไปนิดหนึ่งฮะ นี่แหละประกายต้นหลิวเพลิงไปดิทำไมอ่ะ วราแตกไปดิพี่ โอเด้งเหรอโอเด้งเหรออ้าจักกึกกึกแตกไปเลยครับ เด็กหูเด้งเลือดน้อยมากเลยวะ เฮ้ เดี๋ยวตรงจะเข้าแล้ว นี่แหละ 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 นี่แหละนี่แหละนี่แหละลบมาก่อนโอ้โรเจอร์มาว่ะโรเจอร์มาว่ะโกดีโรเจอร์มาครับผม ยึดไปยึดไป ยึดไปยึดไป ยึดไป ประกายต้นหลิวเพิ่งโอ้อะไรวะเนี่ยกดเคาน์เตอร์ไม่ทันเพื่อน โอ้โหเศร้าครับเศร้าใจอะ มาโดนท้ายเกมอีกแล้วช่วยหน่อยบิ๊กคือมัมบิ๊กคือมัมช่วยเราหน่อย ช่วยเราหน่อยจ้าช่วยเราหน่อยจ้า แตกไปจ้าโรเจอร์ ชิว เฮ้ย ฮือ เฮ้ยชาร์จชาร์จโอ้ เฮ้ยหนีดีกว่า หนีดีกว่าเว้ย ชาร์จชาร์จชาร์จ โอ้ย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  เฮ้ยอย่า นี่แหละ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 โอ๊ย ช่วยด้วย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 จ้าช่วยด้วย โอ้ยยากจังวะ โอเคครับผมจบไปตาแรกครับ เราก็ยังอยู่ในชาบอนดี้อีกแล้วนะครับผมเป็นด่านที่ผมโคตรเกลียดเลยนะมันต้องขึ้นฟอง ชุบชุบชุบโอเค หลบก่อนได้เห็นหลบก่อนหลบก่อน ประกายต้นหลิวเพลิงโอ้ไม่โดน โดนเปล่าวะติดไฟอยู่นะ เข้ามา ตีได้เคาน์เตอร์ไปดิแตกครับ เดี๋ยว เหลือหนวดดำแล้วหนวดดำโอ้ยเดินช้าครับเดินช้าครับจังหวะนี้ หนวดดำเหรอหนวดดำเหรอ ข้างล่างไม่น่าไหวนะข้างล่างไม่น่าไหวเราไปกันข้างล่างก่อนนะ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิ ประกายต้นหลิวเพลิง โอ้เคาน์เตอร์ไม่ทันครับต้องเคาน์เตอร์ไวกว่านี้ผมเคาน์เตอร์พลาดอะ นี่แหละอ๋อแตกครับผม ไม่เป็นไรครับเราก็ดึงเกมไว้ได้นิดนึงอะ โอเคมาแล้วคินเนมอนรอบสอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าวเฮ้ย ประกายต้นหลิวเพลิงนี่เกือบแตกไปดิเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้อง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  ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง โธ่จะฆ่าจะเป็นคนฆ่าพี่ ยึดกลางยึดกลางพี่ ยึดกลางแล้วไอ้โรเจอร์มึงยึดกลางหน่อยนั่นไงกูว่าแล้วแม่งมาแม่งเอาแม่งเอาโรเจอร์ไหวปะเนี่ย เราต้องทำหน้าที่สายโล่นะครับผมก็คือต้องกันธงนะเพื่อนๆนะ อย่าไปฝืนนะครับอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย ใครไวกว่ากันเอาดิใครไวกว่ากันเอาดิหลบไปดิเฮ้ย 8,000 เลยโอ้โหแรงแรงไปพี่โอ้ แรงเกินเพื่อนติดบูทนะฮะ ติดบูทมันก็แรงอยู่แล้วนะครับ โอ้เสียธงครับอันนั้นเสียธงครับ ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยอุ๊ย กัปตันคิดนะกัปตันคิด ผมต้องบวกไปทางหน้านะบวกไปทางนี้ ยึด เร็ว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 มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นมันไม่ดู minimap มันยังไม่ดู minimap อะไรล่ะทำไม โดนไปดิอุ้ยมัน dodge อ่ะ มันไม่กระเด็นนะผมเซ็งจริงอะ ตามมาโซโลตามมาโซโลตามมาโซโลตามมาดิโซโลตามมาโซโลตามมาตามมาโซโลตามมาดิครับ บอกมึงตามมา เฮ้ยกลางยาชนะเว้ยดึงก็เรียกดึงเกม ครับปรบมือนิดนึงฮะยอด game over ครับผมนี่ เอาละครับตาสุดท้ายครับผมมา ไอ้จ้ะ หยุดไป ฮ่าฮ่าฮ่านายท่านเข้ามาแล้วจ้า ครับ เติมเก็บตรงเติมเก็บตรงเติมเก็บตรงกันเร็วเร็วเร็วอยากจะบูแล้วอยากจะบูแล้วอยากจะบูแล้วไปเลยเต็มแล้วครับผม ตึบตึบตึบโอเค อยากจะบูแล้วอยากจะบูแล้วเร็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 ว ก็ ถามว่าเทคนิคตัวละครนี้มีวิธีการเล่นยังไง <laughs> ก็ ผมว่ามันแล้วแต่คนนะเพื่อนๆนะ นี่ กันธงฮะ เราก็พยายามกันธงไว้ก่อนนะครับผม ต้นหลิวเพลิง นี่แหละเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ไปดินี่ครับถ้าเคาน์เตอร์อุ้ยแชงไอ้แชงมึง ผมโคตรเกลียดเลยนะแบบแม่งมาเติมกันนะ เคาน์เตอร์โอ้โหแตกครับคือผมก็ต้องเข้าไปกันนะเมื่อกี้ทำไมเพื่อนเราหายไปไหนหมดนะงงมาก เพื่อนเราไปไหนหมดนะ เอา เป็นเลือกก๊อตครับผม แตกไปหนึ่ง โอ้โหเคาน์เตอร์ได้อีก ทำไมอ่ะโอ้โหใครมันเล่นรอแดงเก่งจังวะ อ้าวโดนไหม ผมให้คุณดอสไปก่อน ผมติดบูทผมยิงคุณ 2,000 ผมยิงคุณ 2,000 ผมยิงคุณ 2,000 โอ้ยเลือกตัวผิดนะจริงจะเลือกคินเนมอนครับผมด้วยความเคยชินนะขออภัยครับเพื่อนๆผมไม่รู้ว่าจะได้รีวิวรีมอนอีกไหมนะ รอแดงเยอะจริงๆเดี๋ยวผมเองใจเย็นโอ้โหแตกนั่นแหละจังหวะดี ให้สายวิ่งยึดสิครับ โอเค ใครก็ได้ฆ่าผมทีฆ่าผมทีเร็วเร็วฆ่าผมทีฆ่าผมที ขึ้นมาลูฟี่ปัง เนี่ย ยึดก่อน <coughs> ยึดเพื่อความได้เปรียบไม่ใช่จะไปฆ่าอย่างเดียวนะครับยึดเพื่อความได้เปรียบ จิ้วเฮ้ยหลบออกมา เฮ้ยดีขึ้นดีว่ะเดี๋ยวมันตัดเลือดผม ไอ้ตกใจลงมาลงมาเฮ้ยอ้าวโอ้โหตัดเลือดกลางอากาศ อ้าวอ้าวยังไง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 ตายไปดิโอ้โดนตัดเลือดครับผมช่วยด้วย นี่แหละนี่แหละโอ้แตกครับผม30 วิยังได้คีเนมอนอยู่นิดนึงฮะ ไม่รู้จะชนะนะครับตานี้ค่อนข้างตึงแล้วนะฮะ ก๊อตเอ้ยก๊อตก๊อตแตกไปแล้วโอเคกลางกลางกลาง ว่าไง ว่าไง ไปดิ ฮู เฮ้ยกลางกลางกลางเพื่อนเราไหวไหมกลางโอ้โหดีนะครับรอดนะครับผมชิบชิบชิบ ชิบชิบ โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูแต้มกันดีกว่านะครับว่าเล่นดีหรือเปล่าครับตานี้ โอเคนะครับผม หลักๆก็ไปทางก๊อตนะครับ เอาละครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครสุดโหดอย่างคีเนมอนเฮ้ยปรากฏผิดนะ <laughs> รีวิวสุดโหดของคีเนมอนเย่ นะครับผม ก็เป็นตัวละครที่แบบว่า เรียกได้ว่าเล่นสนุกนะครับเล่นสนุกนะครับมีเลเวล100ควรจะเอา <coughs> ไต่ rank กันนะครับผมถามว่าสู้ EX ได้ไหมนะครับผมว่าเจอโอเด้งก็จอดอยู่นะถ้าเรากดเคาน์เตอร์ไม่ทันนะครับแล้วก็ เจอโรเจอร์ก็ต้อง step ดีๆนิดนึงนะเพื่อนๆนะ step ดีๆนะครับเทคนิคไม่มีอะไรมากครับพยายามใช้ท่าเคาน์เตอร์ให้เป็นประโยชน์นะครับท่าเคาน์เตอร์ของเขาเนี่ย เป็นแบบว่าเป็น key หลักเลยนะครับของการที่เราจะแบบว่า ชนะศัตรูได้นะครับผมกับการพลิกเกมนะครับผมก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับ คีเนมอน ควรจะเป็นตัว sup ให้เพื่อนมากกว่านะก็คือแบบเป็นท่าเคาน์เตอร์แล้วก็หลอยนะครับโดยใช้ท่ากระโดดเข้าไปฟันนะครับ ตีธรรมดาของเขาค่อนข้างโอเคแต่ว่ามันก็ไม่ได้เร็วมากนะครับไม่ได้เร็วมาก ถือว่าเป็นตัวละครที่แบบว่า ต้องใช้ step นิดนึงนะต้องมี step ต้องเล่นแบบเป็นงานนิดนึงนะอย่าเข้าไปบวกไม่ได้นะครับบวกไม่ได้ นะครับตัวละครที่รู้สึกว่าเราแพ้ทางอยู่นะครับก็จะมีโอเด้งนะครับ แล้วก็ กัปตันคิดสู้ได้กัปตันคิดสู้ได้นะครับ เวลาเขาใช้ barrier มาเรากดเคาน์เตอร์ก็ รับมือได้อยู่นะครับ ผมเชื่อว่าเป็นตัวหนึ่งที่สู้คิดได้นะ เป็นตัวหนึ่งที่สู้คิดได้อยู่ นะครับ <coughs> ส่วนตัวอื่นก็ผมว่าสู้ได้หมด นะตัวนี้โหดโหดไม่ใช่เล่นนะครับ แต่ขอ step ดีๆนะ ขอ step ดีๆนั่นเอง นะครับ โอเคนะครับ ผมมารีวิวประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับ เหรียญผมแนะนำแล้วนะครับว่า แล้วแต่คนถนัดนะครับ ผมถ้าใส่เหรียญแบบที่ผมใส่นะครับ ตัวละครจะไม่ถึกนะครับ จะไม่ถึกเลยนะครับ จะบางจ้อยเลยนะครับ ผมก็เลยเน้นไปทางเลือดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาถึกนะครับ คุณก็ลด บวกโจมตีเนี่ยบวก attack เนี่ยลงมาเป็น def ให้หมดนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ผมแนะนำประมาณนี้นะครับ ตัวละครผมยังไม่ boost 2นะครับ ถ้า boost 2น่าจะโหดกว่านี้นะเนี่ยครับเพราะฟื้นฟูพลังชีวิต 5%ด้วยนะครับผมก็คือจะตายยากกว่านี้นะครับ ก็ ถ้าชอบกดไลค์นะครับผมฝากติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ผมจะลงคลิปพยายามลงคลิปทุกวันนะครับผมและอย่าลืมติดตาม EP 2นะครับสำหรับคลิป จัดลำดับตัวละครของผมนะครับผม ไม่นานครับผมโอเคนะครับงั้นคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ต้องจากกันแล้วครับ สวัสดีครับ